สวัสดีค่ะ ยกนิ้วให้เผยคำสอนแพรวพราวแสงทอง ถึงเพลงพิมพ์ลดาซัพพอร์ตอยู่ข้างๆ จากกรณีที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องสัญญาของศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกว่าใครจะอยู่หรือจะไปไม่บังคับ เอาที่สบายใจเลย พร้อมคืนสัญญาให้หมด โดยไม่ต้องเสียค่าปรับ โดยจากนี้เตรียมออดิชั่นนักร้องศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงฉีกสัญญาน้องเพลงพิมพ์ลดา ศิลปินน้องใหม่อายุ 17 ปี หลังน้องเพลงขอเลือกไปอยู่กับแพรวพราวแสงทอง ล่าสุดแพรวพราวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับน้องเพลง และคุณแม่ของน้องเพลง พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ากำลังใจอยู่ตรงนี้นะลูกอยู่ที่ไหนก็ดีหมด ถ้าเราคิดดีทำดีกตัญญูรู้คุณทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจล้นหลาม สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเร็วๆ ทุกบ้านทุกคนที่เคยผ่านมานะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ